สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของขลุ่ยเอิร์ธนรพัฒน์นะครับ สวัสดีแฟนคลับของคุณครูเอิร์ธ สวัสดีแฟนคลับของน้องเควินอัศวงรัตน์นะครับ แล้วก็แฟนเพจคู่ของพวกเราทุกๆคน ก่อนอื่นครูเอิร์ธนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ต้องขอเป็นตัวแทนของน้องเควินด้วยขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆคำติชมนะครับ แล้วก็ทุกๆคำถามที่ฝากกันมาในทุกช่องทางเท่าที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะมาถึงพวกเราให้ได้ ก็จะบอกว่าหลายๆคำถามที่ที่ทุกคนคุยพูดคุยกันกับทีมงานด้วยกับตัวครูเอิร์ธหรือกับทุกช่องทางที่ติดต่อมาเนี่ยถามเกี่ยวกับว่าทำไมครูเอิร์ธถึงเลือกที่จะประพันธ์เพลงด้วยตัวเองผ่านขลุ่ย เพราะว่าอย่างที่ที่ที่ถามมาหรือว่าที่ที่ได้รู้กันก็คือการประพันธ์เพลงผ่านเสียงขลุ่ย กับเพลงทั่วๆไปที่เราฟังผ่านเนื้อร้องนะครับ มันมีความแตกต่างกันใช่ครับ มันมีความแตกต่างมากๆครูเอิร์ธก็เลยจะมาเล่าว่าเออในความแตกต่างนั้นทำไมครูเอิร์ธถึงเลือกที่จะประพันธ์เพลงโดยใช้เสียงขลุ่ย อย่างแรกครูเอิร์ธบอกกับทุกๆคนมาตลอดเลยว่าขลุ่ยเนี่ยครับเป็นเครื่องดนตรีที่มีความซับซ้อนในความเรียบง่ายเนาะแล้วก็ผู้เล่นที่มีหัวใจกับตัวเสียงของเนื้อขลุ่ยหรือเสียงของขลุ่ยที่ออกมาจะเป็นจะต้องเชื่อมโยงและมีความเข้าใจถึงกัน พอมีความเข้าใจถึงกัน การแทนความรู้สึกนั้นจะประพันธ์สำเร็จได้จะเป็นจะต้องแทนความรู้สึกทั้งหมดที่เป็นคำพูด ความรู้สึกในหัวใจ ความรู้สึกที่เราสัมผัสกับตัวเราเองผ่านออกมาผ่านลมหายใจให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากความเข้าใจแล้วจำเป็นจะต้องความใช้อาจำเป็นที่จะต้องใช้ความรัก แล้วก็ใช้ความอ่อนโยนด้วยในการที่จะถ่ายทอดออกมา ต่อมาครูเอิร์ธได้มีการ พยายามที่จะสร้างเพลงหลาย ๆ เพลงที่ที่ออกมาใช่ไหมครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังในโอกาสต่าง ๆ นะครับ อย่างเช่นเพลงทิวเขา เพลงโก๊ะ เพลงความรักในก้อนเมฆ เพลง Love for All เพลงน้ำตา หรือว่า เพลงต่างๆที่ครูเอิร์ธได้เผยแพร่ออกไปหรืออย่างเพลงล่าสุดอย่างเพลงพระมหามายาอย่างเงี้ยครับ ก็แทนในโอกาสต่างๆ และในหลายๆบทเพลงก็มีโอกาสนำเสนอในนานาชาติหรือในเวทีโลก ครูเอิร์ธก็เลยพูดคุยกันกับทางทีมงานทุกๆคน แล้วก็น้องเควินว่า อืม การประพันธ์จากเดิมที่เรา success จากการถ่ายทอดแล้วว่าเราถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเครื่องดนตรีได้แล้ว ต่อไปมันไม่ใช่แค่การถ่ายทอดที่สำเร็จแล้ว แต่ว่ามันคือการช่วยรักษา เอกลักษณ์ของความเป็นไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์ก็ตาม หรือว่าเครื่องดนตรีไทยชิ้นเล็กๆชิ้นเนี้ยหรือขลุ่ยไปสู่เวทีโลก เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับที่ครูเอิร์ธได้เดินทางกับกับตัวขลุ่ยมาเนาะหลายๆคนอาจจะติดตามตั้งแต่สมัยตอนที่ขลุ่ยเอิร์ธนรพัฒน์หรือครูเอิร์ธนรพัฒน์ยังไม่ได้พบกับน้องเควิน จะเห็นว่า ชาวต่างชาติโดยทั่วไปนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเป็นทุกชาติ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะนิยมมากๆกับศิลปินหรือผู้ที่ไปแสดงแล้วประพันธ์บทเพลงด้วยตัวเอง เพราะว่าเขาจะถือว่ามีความเป็น art มากกว่าความเป็น craft หรือมีความเป็นศิลปะมากกว่าเป็นงานฝีมือ ก็ทำให้ขลุ่ยเป็นที่ยอมรับมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้น และเป็นที่เข้าถึงจิตใจของชาวโลกหรือชาวนานาหรือชาวต่างชาติ หรือในระดับนานาชาติมากขึ้นนะครับ ครูเอิร์ธก็ได้ประพันธ์ด้วย แล้วก็ได้ถ่ายทอดมาโดยตลอดอย่างที่หลายๆคนติดตามครูเอิร์ธมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่อาจจะสมัยที่ครูเอิร์ธยังเรียนหรือยังเพิ่งจบมาใหม่ๆด้วยซ้ำวันนี้ด้วยความรักที่ครูเอิร์ธนอกจากที่จะมีความเข้าใจกับขลุ่ยแล้ว ก็มีความรักที่ไม่มีอะไรทดแทนได้กับตัวน้องเควินด้วย จึงส่งไม้ต่อพยายามสร้างพยายามติวพยายามฝึกฝนให้น้องเควินมีทักษะมีความเข้าใจในบทเพลง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเพลงทุกเพลงที่ครูเอิร์ธประพันธ์ออกมาได้เป็นตัวแทนของครูเอิร์ธแล้วก็แต่แต่ในแนวทางที่ครูเอิร์ธบรรเลงด้วยตัวเองก็ยังมี แล้วก็ในการเล่นคู่กันก็ยังมีนะครับ เพียงแต่ว่าในหลายๆโอกาสจะให้น้องเควินเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ เป็นการส่งไม้ต่ออย่างหนึ่ง อุบไว้ก่อนว่าเรามีทั้งผลงานใหม่ มีทั้งโอกาสใหม่ๆที่สื่อมวลชนรายการต่างๆให้เกียรติเชิญพวกเราไป แล้วก็มีเวที มีโอกาส มีการแสดงใหม่ๆของพวกเราอีกเยอะมากทั้งในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ส่งกันมาให้กับพวกเราโดยตลอด พวกเราได้รับอย่างเต็มที่ แล้วมันทำให้พวกเรามีกำลังและมีความพยายาม มีความทะเยอทะยานอย่างเติมอยู่ตลอดเวลาที่เราจะเดินหน้าต่อไป เราจะสู้ตายนะครับ ทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับทุกๆกำลังใจและการสนับสนุนจากคนไทยและทุกๆคนนะครับ เราจะทำให้ดีที่สุด แล้วพบกันในโอกาสต่างๆ วันนี้ครูเอิร์ธมาเล่าเรื่องราวของการประพันธ์ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวต่างๆ อยากจะพูดคุยกับทุกๆคนผ่านคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ รับรองว่ามีอะไรที่พวกเราตั้งใจนำเสนออีกเยอะมากๆเลย สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ